สองลูกข้างบนนี่ค่ะหอม
ก็ พี่ๆนะครับผมแบ่งกันมาเป็น10 ปีแล้ว ขอ 15 แดง <laughs> ตัวเก่ากินไอตัวเก่าโดนงูกินนะครับตุยไปแล้วนะครับ ต้องการเยียดดำแล้วก็หงอนชี้ ผม คนจริงนะครับผมคนจริงนี่ เอาแม่พันธุ์ให้เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่า ลูกเขาเก่งนะครับ ต้องกลับมาให้ผมยืม ทำสายนะ <laughs> ตัวนี้นะครับ ชอบแจ้งไม่ชอบไม่เป็นไรเป็นลูกเดอะฮักนะครับผมเป็นปอวุฒ100นะครับก็ ผม เดี๋ยวมาดูลูกๆของเขานี่นะครับ นี่นะ227นะครับเดี๋ยวไปดูกระดูก ลูกเขา ก็ รักกันนะครับพี่ที่ดูแลกันมาเป็น10 ปีแล้วเขาแบ่งไก่ผมมาเป็น10 ปีแล้วนี่ อันนี้ลูกๆของเขานะครับผม กระดูกโตนะครับอันนี้กับแสนชัยนะ ลูกๆเขากับแสนชัยนะครับผมจ่ายลูกออกมาเป็นเยียเขียวแบบนี้เลย นะครับพี่ชาย นี่227บวกแสนชัย นี่เลยนะครับ ไม่มีหมกเม็ดนะครับนี่นะจัดแม่227ให้เลย นะครับผม <coughs> ผมไม่ได้โม้นะคู่เกิดตัวนี้ ล่าสุด ไปน็อก ตัวค่าตัว 40,000 หรือ 50,000 ผมจำไม่ได้นะครับผม เนี่ยก็คู่เกิดไปน็อกมาก็แต่ไม่มีคลิปสักที <laughs> ก็ เอาไปนะครับผม ชื่นชอบแจ้งไม่ชื่นชอบไม่เป็นไรนะครับสำหรับพี่ลีชลบุรีนะครับผมสวัสดีครับ